มีสูตรลับอะไรบ้างที่จะทำให้เราทำคอนเทนต์ปังๆ ดึงดูดลูกค้าแล้วก็มียอดขายเพิ่มมากขึ้นคำถามนี้เป็นคำถามที่ได้ยินมาเยอะมากๆเลยค่ะ จะไม่บอกคุณหรอกค่ะว่าคุณจะต้องมีสูตรลับอะไรเพื่อทำให้ได้แบบนั้น แต่วันนี้คุณต้องคิดก่อนว่าคอนเทนต์อะไรที่คุณจะดึงคนเข้ามามากขึ้น ค้าขายได้มากขึ้น ธุรกิจโตมากขึ้น มียอดสั่งซื้อมากขึ้น มีคนติดตามคุณมากขึ้น วันนี้ถ้าเราไปมองสุดท้ายว่าทำยังไงให้เรามียอดขายมากขึ้นร้อยทั้งร้อยค่ะ จะไปจบที่งั้นเราต้องยิง ad สิงั้นเราต้องจ้างสิมันคือปลายทางที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามความสำคัญในระหว่างทางกว่าจะไปถึงจุดที่เกิดยอดขาย วันนี้ถ้าเราคิดว่าเราจะทำยังไงให้ยอดขายเพิ่มคิดง่ายๆ ถ้าเรามีบ่อปลาอยู่บ่อหนึ่งทำยังไงที่เราจะตกปลาแล้วก็ได้ปลาทุกครั้งที่ตกเลย เราก็ต้องดึงฝูงปลาเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ่อนี้ใช่ไหมเราต้องเพาะพันธุ์ปลาใช่ไหมเราต้องมีตัวเหยื่อล่อให้ปลาอยากจะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ปลาก็ไม่อยากไปไหนใช่ไหมเหมือนกันค่ะการที่คุณกำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในวันนี้เนี่ยคุณจะไปใช้แผนธุรกิจเก่าไม่ได้แล้วมันอาจจะได้ผลแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ทุนเยอะแล้วมันก็ช้าวันนี้ลองคิดว่าฉันจะทำยังไงที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยอยู่กับเราไปเรื่อยๆเหมือนกับการที่เราเลี้ยงปลาและเราสามารถหาปลาเองได้ด้วยและไม่ว่าคุณจะไปบ่อไหนบึงไหนคุณก็สามารถเลี้ยงปลาและหาปลาได้ด้วยตัวเองสิ่งนี้จะทำให้คุณสามารถมีบ่อปลาได้หลายๆบ่อวันหนึ่งที่คุณจะตกปลาบ่อไหนคุณก็ตกขึ้นได้อันนี้ค่ะมันคือการที่ดูว่าเราจะหาลูกค้ายังไงทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเจอเราเข้ามารู้จักเราพอลูกค้ามาแล้วค่ะเราก็ต้องดูว่าเราจะดูแลลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยไปในอนาคตต่อไปได้ยังไงเพราะว่าถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วเราแบบผุบๆโผล่ๆเดี๋ยวมาหาบ้างเดี๋ยวมาไลฟ์บ้างแล้วก็หายไปบ้างเดี๋ยวก็มีคอนเทนต์บ้างแล้วก็ล้างไปบ้างคุณจะดูแลลูกค้าคนนั้นได้ยังไงลูกค้าย่อมไปค่ะสิ่งที่คุณทำธุรกิจที่คุณทำบริการที่คุณทำอยู่สินค้าที่คุณขายเนี่ยมันมีคนที่ขายอยู่เหมือนกับคุณเป๊ะๆที่ทำให้ลูกค้าสามารถสวิชเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลาหลายคนเนี่ยไปคิดว่าจะต้องยิง ad อย่างเดียวใช่ไหมวันนี้ให้หัวใจเลยหัวใจมันมี2อย่างหัวใจอย่างแรกคือตัวเราดึงลูกค้าเข้ามาได้ไหมตัวเราดูแลลูกค้าได้ไหมตัวเราใส่ใจลูกค้ามากพอไหมตัวเราเนี่ยทำเต็มที่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะทำให้ธุรกิจคุณโตได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไวขึ้นหนียังไงก็หนีไม่พ้นค่ะทุกคนที่เกิดขึ้นมาบนโลกออนไลน์ร้อยทั้งร้อยค่ะเกิดจากการสร้างตัวตนให้คนรู้จักว่าคนคนนั้นเก่งในเรื่องอะไรทั้งสิ้นแล้วคุณก็เห็นหน้าเขาบ่อยๆจนคุณจำได้ว่าอ๋อคนนี้เก่งเรื่องนี้เหมือนกับที่วันนี้คุณมาเจอโค้ชใหม่โค้ชก็ต้องบอกตามตรงเลยเนาะว่า ต้นทุนเนี่ยตอนเริ่มต้นคือไม่ได้มีอะไรมากมาย ติดลบ 35 ล้านด้วย ไม่มีบ้านด้วย ไม่มีอะไรไม่มีต้นทุนอะไรเลย แต่ว่าเริ่มต้นสร้างตัวจนทุกวันนี้เนี่ยถ้าใครคิดถึงเรื่อง personal branding หรือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แบบครบลูปครบวงจรที่สุดมักจะจำโค้ชได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะอยากจะบอกทุกคนว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตื่นว่าเราจะดึงลูกค้าจะมียอดขายจะทำให้ธุรกิจโตเนี่ยเราจะทำได้ด้วยอะไรอะนอกจากสิ่งที่ง่ายที่สุดและทุกคนสามารถเกิดได้เร็วที่สุดก็คือการสร้างตัวตนและการสร้างตัวตนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขียนโพสต์หรือว่ารูปภาพและเขียนให้ความรู้นี่ก็คือการสร้างตัวตนอย่างหนึ่งมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอาหน้าออกกล้องอย่างเดียวแต่การที่เอาหน้าออกกล้องเนี่ยมันคือการฝึกทักษะแห่งอนาคตที่คุณสามารถทำไปได้เรื่อยๆมันจะมีการจดจำที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยจดจำหน้าเราได้แล้วพออยู่ๆไปพอเขาจดจำได้เขาก็เชื่อถือพอเขาเชื่อถือเขาก็ซื้อคุณมันก็เป็นลูปนี้ล่ะค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าถามว่ามันมีสูตรลับที่จะทำคอนเทนต์ให้ยอดขายเยอะๆไหมสูตรลับแรกตัวเราสูตรลับที่2คอนเทนต์วันนี้คอนเทนต์ของคุณมันขาย pure ๆหรือเปล่าขายอย่างเดียวหรือเปล่าถ้าคอนเทนต์ขายอย่างเดียวคนย่อมเบื่อแต่ถ้าวันนี้คอนเทนต์ของคุณมันมีความหลากหลายบรรยากาศในคลิปวิดีโอที่คุณออกมานำเสนอเนี่ยที่มันแตกต่างแปลกออกไปโอ้ดูใหม่อีกแล้วดูน่าตื่นเต้นอีกแล้วคนย่อมชอบวันนี้ถ้าทำอะไรเดิมๆซ้ำๆน่าเบื่อคนก็เบื่อเราก็เบื่อลูกค้าก็เบื่อคนก็หนีไปหาที่อื่นเพราะฉะนั้นคุณต้องวางไว้เลยว่าแล้วคอนเทนต์ฉันมันจะไม่น่าเบื่อได้ยังไงคอนเทนต์ของเราเนี่ยจะทำให้คนดูแล้วสดใหม่ดูแปลกตาดูน่าสนใจทุกครั้งที่เราออกมานำเสนอได้ยังไงมันไม่ใช่แค่ว่าคอนเทนต์นั้นขายยังไงจะขายแบบไหนมันไม่ใช่แก่นแต่แก่นคือการที่เราต้องนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอโดยที่ทำให้เขาไม่เบื่อด้วยเพราะว่าถ้าเขาเบื่อเขาก็ไม่ได้มาได้ยินแล้วว่าคุณกำลังให้อะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจะให้คนอื่นก่อนเสมอให้ยังไงให้แบบไหนให้เขาได้คุณค่าให้ได้ประโยชน์มากๆมากๆมากๆเนี่ยมันต้องถึงจุดนั้นที่คนรู้สึกว่าคุณให้เขาเยอะคุณให้เขาจนมากคุณออกมาให้เขาจดจำได้คุณออกมาให้เขาเชื่อถือคุณและคุณก็ให้ประโยชน์ออกมาอย่างต่อเนื่องและถ้าเกิดคุณจะขายมันจะมีกฎหนึ่งค่ะเรียกว่ากฎต่างตอบแทนค่ะของดร.โรเบิร์ตชาลดินีเป็นกฎแห่งการโน้มน้าวใจอย่างหนึ่งเนอะคือคนจะรู้สึกว่าเขาได้มาเยอะแล้วอะเขาได้แล้วได้อีกได้แล้วได้อีกเขาต้องคิดแล้วอะมันเป็นกฎของมนุษย์ขั้นพื้นฐานโดยที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้คือฉันคิดเลยว่าฉันจะตอบแทนยังไงมันรู้สึกว่ามันได้แล้วก็ได้แล้วก็ได้แล้วฉันก็เชื่อเธอแล้วฉันก็เลยอยากจะตอบแทนเธอด้วยการซื้ออะไรบางอย่างคุณต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกแบบนี้ให้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครแบบต้นทุนไม่ได้เยอะที่จะเอาไปทุ่มลงยิงแอดเดือนละหลายหมื่นหลายแสนหรือเป็นหลายล้านเนี่ยบอกเลยว่านี่คือสูตรที่โค้ชใหม่เริ่มต้นมาสูตรลับที่ทำให้คนธรรมดาสามารถเติบโตได้สร้างธุรกิจได้แล้วก็สามารถส่งต่อให้กับคนอื่นได้มันนับไม่ถ้วนแล้วนั่นก็คือสูตรลับที่ทำให้คนเชื่อ รักชอบและซื้อคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งนี้ค่ะมันไม่ใช่นิยามแค่คำว่าสร้างตัวตนโดยการเอาหน้าออกกล้อง สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่การออกมาเพื่อให้ความรู้ผู้คน แต่คุณรู้ไหมว่ามันมีจิตวิทยาเบื้องหลังเรื่องนี้อยู่เยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเรียนรู้แบบลงลึกเลยนะโค้ชมีสอนเอาไว้ในคลาสที่ชื่อว่า personal branding ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะมาเรียนแบบเจอตัวเนี่ยเราจะเรียนกัน 3 วันค่ะ กลุ่มเล็กค่ะ 15 คนเท่านั้น แล้วก็จะยกตัวอย่างให้คุณด้วยยก case study คุณด้วย แล้วก็ coaching คุณด้วย แล้วก็หาจุดเด่นจุดแข็งให้คุณด้วย แนะนำว่าคอนเทนต์ของคุณควรจะไปในทางไหนด้วย แนะนำว่าตัวเราเนี่ยที่จะเป็นตัวดึงคนเนี่ยควรจะปรับอะไรมี character อะไรหรือโดดเด่นยังไงด้วยโค้ชมั่นใจว่าไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร มีความรู้แค่ไหน หรือว่าเป็น SME หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ คือนักธุรกิจระดับ100 ล้านเนี่ยก็มาเรียนหลายคนมากๆ แล้วก็คนที่เริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยก็มาเรียนหลายคนมากๆ SME ก็มาเรียนเยอะมากๆ ทุกคนเห็นทางที่จะไปต่อ นี่คือการเรียน 3 วันค่ะ คือแนะนำมากว่าแบบมันดีมากอะคือสอนเองก็ยังมั่นใจว่าสิ่งที่ให้ใน 3 วันนี้ personal branding มันไม่ใช่แค่การสอนออกหน้ากล้องยังไงให้ปัง มันน้อยเกินไปกับคลาสนี้ค่ะ ใครที่อยากจะมาเรียนแบบเจอตัวค่ะ สอบถามวันที่ได้ ซึ่งราคาเต็มเนี่ย 3 วันอยู่ที่ 69,000 บาท แต่ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ รับราคาพิเศษที่ 49,999 บาทค่ะ แล้วก็สามารถจ่ายบัตรเครดิตได้ด้วย ผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตได้สูงสุด 10 เดือน และที่สำคัญสำหรับ 5 คนแรกนะคะที่ลงทะเบียนก็จะแถมเป็นคอร์สออนไลน์ให้ด้วย แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งสำหรับใครที่ไม่สะดวกเดินทางมา เวลาไม่ได้ยังไม่พร้อมนะคะ ก็จะมีอีกแบบที่เป็นคอร์สออนไลน์ค่ะ คอร์สออนไลน์อันนี้ก็คือเนื้อหาเข้มๆเน้นๆ เหมือนกับในคลาสที่มานั่งเจอตัวเลยเพียงแต่ว่าการยกตัวอย่างมันอาจจะไม่ใช่เคสของเรา แต่เนื้อหาทั้งหมดที่ให้เนี่ยคือมันแน่นมากๆเกินราคาไปมากโค้ชเคยทำคลาสหนึ่งค่ะ ชื่อว่าสูตรลับ 13 วิชาเอาชนะโลกออนไลน์ คลาสนั้นเนี่ยคนเรียนกันอย่างเนืองแน่นมากตอนนั้นเนี่ยเรียนกันอยู่ประมาณ 850 กว่าคนกับ 900 คน แล้วก็สอนทุก step ทุกขั้นตอนในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เป็นสูตรลับในการเอาชนะคนอื่นบนโลกออนไลน์เลย แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปค่ะ อันนั้นมันเกิดมาในยุคโควิดเนาะ ตอนนี้ค่ะโค้ชทำคลาสใหม่สดสดร้อนๆ เนื้อหาอัปเดตแน่นๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตก็คือจะสอนเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ย อยู่ในคลาสสูตรลับ 13 วิชาเอาชนะโลกออนไลน์หรือว่า personal branding นี่แหละ เป็นการเรียนออนไลน์ค่ะ ผ่าน Facebook กลุ่มปิดค่ะ ลงทะเบียนแล้วเข้าเรียนได้เลยนะคะ คลาสนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 25,000 บาท มั่นใจการันตีว่าเนื้อหาดีแน่นมากๆ แต่วันนี้ใครดูคลิปนี้อยู่ค่ะ จะให้ราคาพิเศษที่ 9,900 บาทเท่านั้นค่ะ คุณจะได้เนื้อหาที่จริงๆมากกว่า 13 สูตรลับอีก โดยที่คุณสามารถมาเรียนทบทวนได้ตลอด แล้วคุณจะเข้าใจแก่นของการสร้างตัวตนเลย แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าเรียนแบบเจอตัวมาเรียนเจอตัว 3 วันโค้ชแถมคอร์สออนไลน์อันนี้ให้ฟรีเลยค่ะ ก็เลือกเอาค่ะว่าอยากเรียนเป็นคอร์สออนไลน์ 9,900 บาทจาก 25,000 ให้ 10 คนนะ ส่วนมาเจอตัวเนี่ย 3 วันเต็มๆ เนื้อหาเน้นๆ กลุ่มแบบไม่ใหญ่เลยแค่ 15 คนเท่านั้น 49,999 บาท อยากจะได้อันไหน อยากที่จะลงมือทำแบบไหน สะดวกแบบไหน ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ ที่ไลน์ด้านล่างนี้ค่ะ